SUSTAIN DECODE มองเรื่องความยั่งยืนในมุมมองใหม่ เพราะมันทั้งง่ายแล้วก็ใกล้ตัว Supported by Siam Piwat
ประเทศไทยเรามีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมีเรื่องเกี่ยวกับ amulet เรื่องนี้มันน่าสนใจคือยันทั้งหมดที่เป็นยันหน้าแถวของพี่เดียก็คือมาจากอาจารย์หนูหมดเลยภาพทุกภาพก็คือปลุกเสกจริงๆ
จริงเหรอ
ผ่านพิธีปลุกเสกจริงๆ
พี่เนยรู้ตอนที่ไปบอกอาจารย์หนูกันภัยแบบว่าขอมา collab เนี่ยเขาว่าไงบ้างอะ
คือเดินเข้าไปในสำนักวันแรกเนี่ยมีลูกศิษย์เขาสักทั้งตัวทั้งหลังคนนึงสะอาดมากเขาก็ถอดเสื้อออกมาเสือตัวใหญ่กว่าตัวกูอีกเข้าใจป่ะเขาถามว่ามึงจะเอาไปทำอะไรเราไม่ได้ทำเพื่อล้อเลียนแต่เราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้กำลังใจคนได้เหมือนเราเขียน สโลแกนไว้ตรงประตูแบบ
อืม
just do it
อา
keep walking เฮ้ยของไทยก็มีมั่งมีมั่นคงร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองมันมีแต่รูปลักษณ์เนี้ยมันจำเป็นที่ต้องพึ่งความเชื่อด้วยมันไม่ใช่แค่อ่านแล้วเข้าใจแต่มันต้องไปถึงจิตใจข้างในด้วยว่าเขาเชื่อในบางอย่างความสุขของพี่นี่คือการที่เห็นคนที่เขาเอาของเราไปใส่อย่างภูมิใจโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเราทำเนาะพี่ถูกสอนมาว่าศิลปะมันต้องทำให้ชีวิตคนมันดีขึ้นเสื้อผ้าของพี่พี่ทำให้คนธรรมดาไม่โดดเด่นอ่ะเขาโดดเด่นขึ้น
อืม อืม
งานศิลปะของพี่ให้กำลังใจคนเนี่ยอันนี้คือความสุขแล้วเราทำให้เราทำต่อได้เราเข้าใจแล้วว่าหลักของการทำแฟชั่นคืออะไรเนาะมันมีถ่ายแฟชั่นเซ็ตเดินแบบ display กูจบ paint มามึงอีกคนจบ textile คนจบภาพพิมพ์มามึงคุยกัน3คนก็แค่ทำเสื้อสวยๆแล้วจบว่าแต่จุดอ่อนอีกจุดหนึ่งคือขายที่ไหนอะชิบหายลืมคิดเรื่องนี้เรามาเจอ
อืม
Absolute สยาม Siam Piwat ที่สนับสนุนดีไซเนอร์อยู่แล้ว
เออ ค่ะ
ก็ได้ไปขายตรงนี้โชคดีที่ศูนย์พาลงสยามนะถ้าศูนย์ไม่พาลงสยามเนี่ย
เออ
product ในราคาเนี้ยเราพยายามทำให้มันถูกแล้วอะแต่ด้วยคุณภาพมันต้องราคานั้นอะแต่พอมาขายสยามเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้อีกเมื่อมันถูกที่อะไอ้ที่เราคิดว่าแพงอะมันขายหมดได้ภายในเดือนเดียวก็ได้นะ
อืม ซึ่งก็เรียกได้ว่าสยามเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มแห่งความคิดสร้างสรรค์เนอะที่ให้กำเนิดดีไซเนอร์ในตำนานมากมายเลยค่ะเขาเรียกว่า Hub of Creative Thai
คือต้องเรียกว่าเนี่ยเป็นหน้าต่างบานแรกของเราที่จากแบรนด์ตลาดนัดเข้ามาสู่ในห้างแล้วจากห้างเนี่ยจะสู่สายตาต่างชาติและ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นอีกหนึ่งตัวอย่างของวิถีสยามพิวรรธน์ค่ะที่ได้เปิดพื้นที่นะคะให้แฟชั่นได้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะผ่านมุมของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและก็ศิลปะค่ะ
SUSTAIN DECODE มองเรื่องความยั่งยืนในมุมมองใหม่ เพราะมันทั้งง่ายแล้วก็ใกล้ตัว Supported by Siam Piwat